กูเลยชอบจริงๆ
<laughs> หญิงแกร่งหญิงแกร่ง
เอาตัดซ้ำ
<laughs>
อ่า ตัวนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นแน่นอนยังไงก็ต้องติดแบรนด์ลูกค้าแล้วก็พวกอ่างานกัน ยู วี ของ Uniqlo อ่ะจะติดในกระสอบนี้เยอะมาก มันจะอยู่ในกระสอบนี้ถ้าลูกค้าอยากได้งานแบบนั้นต้องคัดในรหัสนี้แหละ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูผ้ากัน ยู วี แบบไหนที่มันเป็นงาน Uniqlo นะคะ ตัวนี้แบรนด์เยอะนะลูกค้าเพราะเป็นงานญี่ปุ่นยังไงก็ติดแบรนด์
โอ้โห ตัวแรกมาเลยบอส
บางตัวเรียบๆไม่มีลายจะเป็นแบรนด์ Uniqlo จี ยู ซะส่วนใหญ่
ใช่
ถ้าเรียบๆไม่มีลายนะลูกค้า
จับดูด้านข้างได้เลยลูกค้านะ
ตัวนี้คุ้มมาก
อุ๊ยงามปากอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยจัดโปรอยู่ด้วยนะตัวนี้ลูกค้า
ร้อยกิโลราคาเท่าไหร่จ๊ะ
มา ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทจาก สี่พันห้าร้อย
สามพันห้า
บอกเลย
งานฮูดญี่ปุ่นมีห้าเก้า
ค่ะ
หกห้าหกเก้าตัวนี้สามพันห้า
โคตรถูก
ร้อยกิโล
นะคะลูกค้าค่ะออกเรื่อยๆนะตัวเนี้ยหลังบ้านออกเรื่อยๆเลยลูกค้าค่ะอุ๊ยสีม่วงตัวนี้น่ารักมาก
ขอลื้อ
นะคะลูกค้า
อุ๊ยโอ้โหฉันดึงมาตัวนี้ก็อาดิดาสเลยอะ
ตัวเนี้ยปกติอะหนูขายอยู่ สี่พันห้าร้อย นะแต่ว่าตอนนี้จัดโปรให้ สามพันห้าร้อย บาทกระสอบรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมลูกค้าดูงานก่อนได้ ดูได้เลยว่ามีอะไรออกบ้างเดี๋ยวให้น้องโชว์นะคะเปิดหัวมาก็คือเห็นแล้วลูกค้าค่ะงานญี่ปุ่นเขาจะชอบกันมากเลยเอาไปรุ้นกันแบบนี้อุ๊ย
แชมเปี้ยน
อาดิดา
ลูกค้าดูแบรนด์เลยแบรนด์ฉ่ำ
สนะคะ ไนกี้แล้วอันนั้นก็ตามด้วยแชมป์ค่ะ ฉ่ำมากลูกค้าขากระโปรงยีนมีไหมกระโปรงยีนยังมีนะคะพี่ขากระโปรงยีนยังมีเหมือนจะมีตัวของอันนี้จัดโปรอยู่ด้วยหนูเช็คสต็อกให้ใช่บูสองสี่
บู
เจ เอส
นี่ Uniqlo จ้ะ
เอ่อมีของป้ายบูนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยว่างอยู่แค่เก้ากระสอบแล้วลูกค้าจัดโปรอยู่นะทักหาน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยพี่
แก็บ
ดูงานก่อนตัวนี้นะ
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลืออยู่แค่เก้า
อุ๊ย
<laughs> เก้ากระสอบแล้ว
แรงรุน
ไม่รู้ว่ามีแชททักไปสั่งซื้อเพิ่มเติมอีกเปล่า
จากห้าสิบลูก
<laughs> หมดไวมากอุ้ยอันนั้นแบบว่าน่ารักมากเป็นแบบว่างานแบบน้องไมเมนะคะใช่งานน้องไมเมนะคะ น่ารักสุดๆลูกค้าตัวนี้นะรีวิวส่งฟรีใครที่รอสเวตเตอร์ฮูดอยู่ลูกค้าดูงานก่อนได้เลยนะ
วาย ทู เค ใส่เป็นเสื้อได้
เออ
ตัวเนี้ยตัด
เลย กับกางเกงยีน
ตัดส่งไปขายสี่ห้าได้เลย
ใช่
ไปส่งสี่ห้าได้เลยสี่ห้าก็ขายได้เพราะเป็นงานญี่ปุ่นและน้ำหนักร้อยกิโลด้วยลูกค้าตัวเนี้ยหน้าหนาวสี่ห้าไปได้เพราะว่าราคาตลาดอะขายกันห้าห้าห้าเก้าหกห้า
ใช่
ตัวนี้นะ
ประมาณนั้นเลยนะคะลูกค้าขาจำนวนตัวเนี้ยหนูก็ตีให้นะลูกค้าอยู่ประมาณสองร้อยบวกลบนะสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะแบบว่าไม่ได้ติดแบบว่างานหนามากนะผ้าแบบว่าใส่สบายเลย
นี่
งานแชมป์สวยมาก
เรียบๆแต่เป็น Uniqlo ลูกค้า
เนี่ย งานลูกค้าตัวสีพื้นอะแนะนำให้ลูกค้าเอาไปเปิดดูแบบว่า
แบบเนี้ย
แถบด้านข้าง
อ่ะถ้าไม่มีด้านบนก็จะอยู่ด้านข้างเสื้อ
ใช่ ด้านข้างนะคะ
จะเป็น Uniqlo จี ยู แบบเนี้ยถ้าลูกค้าชอบเรียบๆแบบเนี้ยสไตล์ผู้หญิงอย่างเงี้ยเปิดรหัสนี้เลยแบบเนี้ยติดเยอะมาก
ใช่นะคะคาร์ดิแกนคาร์ดิแกนไปหรือยังคะตัวบางเหรอพี่ถ้าตัวบางยังไม่ได้เปิดนะจ๊ะแต่ว่าของยังมีอยู่นะก็บอกก็บอกลิซ่าตอนนี้หมดแล้วนะ
โอ้ยแบรนด์น้องหมี
แม่
พี่หมดแล้วนะ
ลีค่ะ
หมดทุกป้ายเลยเหรอ
ใช่เมื่อวานขายหมดแล้ว
เฮ้ยลูกค้าติดกางเกงมาตัวหนึ่ง
รูนซูมป้ายให้หน่อยป้ายสวยมาก
แต่เป็น outdoor
นะคะอ่าไหมพรมผ่าหน้าใช่ไหมพี่เปิดไปแล้วเปิดไปแล้วต้นคลิปเลยเดี๋ยวรอจบไลฟ์พี่ไปดูได้นะงานสวยนะคะอุ๊ยออกฉ่ำมากตัวนี้
Uniqlo ค่ะ
ตัวนี้แนะนำเลยลูกค้าโคตรสวยแบรนด์เยอะมาก
ลูกค้า ไม่ต้องกลัว ว่าเคยทำคลิปแบบว่าถ่ายถ่ายรีวิวแบรนด์ไปให้แล้วลูกค้าโอ้โหเยอะจริงนะ
นี่
แน่นๆเลย
Uniqlo
นี่
เรียบเรียบสไตล์ผู้หญิง
อ่าอ่ะตัวนี้นะเดี๋ยวหนูขออนุญาตแจ้งรหัส
มิกกี้
ซี เอฟ ให้ก่อนแล้วกันลูกค้าขาร้อยกิโลนะราคาโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย บาทรีวิวจัดส่งให้ฟรีอุ๊ย
โปโลรับโลเลนค่ะ
ทั่วโลก
ใหม่มาก
โอ้โห
อ่ะรหัส ซี เอฟ นะลูกค้าดูตัวนี้ก่อน
นี่
รหัส ซี เอฟ
โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้
มาเลยชอช้างห้าศูนย์รีวิวส่งฟรีชอช้างห้าศูนย์รีวิวส่งฟรีนะคะลูกค้าค่ะ บู แอล เจ็ดสอง เปิดไปแล้วพี่นี่ด้านหลังที่อยู่หลังน้องแพรตัวนี้
เอช แอนด์เอ็ม
นะคะก็คือเปิดไปแล้วนะ รีวิวขายเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
รีวิวไปแล้วค่ะ ลูกค้ามันจะมีผ้าบางๆแบบนี้ด้วยนะที่ผู้หญิงชอบใส่
ใช่
แบบนี้ก็มีติด
งานแบบบางๆใส่คลุม มันจะเป็นแบบว่า ลูกค้ามันจะมีทั้งแบบว่างานสวมหัวแล้วก็แบบว่างานซิปนะคะปนกันไปนะ
อุ้ยลูกค้าเอฟมาเยอะมาก
รัวมากขอรหัสกระสอบใหม่หน่อย
ลูกค้าเอาลูกใหม่ไปเลย
ชอช้างห้าห้าค่ะ
เจ็บเจ็บ
กระสอบใหม่นะชอช้างห้าห้าลูกค้าพิมพ์เข้ามาได้เลยราคา สามพันห้าร้อย บาทรับที่โกดังค่ะ
แก๊ปค่ะ
ได้เลยพี่พี่ปอนอย่าบอกพี่โอ้พี่ปอน
พี่ปอนได้ใช่ไหม
เอฟติดอีกแล้ว เอฟ ติดอีกแล้วพี่ปอนหักส่วนลดไปเลยนะหักส่วนลดไปเลย
นี่แหละแม่ถ้าเอฟติดแล้วแบบโอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูดไวแบบนี้จ้า แม่จ๋าฮัลโหลคิตตี้ค่ะ
<laughs> เอ
สวยมาก
อน่ารักลายเต็มตัว
นี่ลูกค้าจียูป้ายอยู่ด้านในนะคะ
body เด็กน้อยมายังคะ
อาดิดาส
มีเปิดจองโค้ดเมื่อวานหมดยัง
body เด็กน้อย หมดหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหสนั่นเลยตัวนั้น
เนี่ยลูกค้าผ้ากัน ยู วี แบบนี้ก็จะมีในกระสอบนี้
เปิดอีกได้ไหมลูกค้าลูกค้าขอเปิดอีกได้ไหมกันเต็มเลย
อืมลูกค้างานหนูยังเหลืออีกเยอะเลยอะเปิดไม่ทัน
ใช่ ลูกค้าลูกใหม่ได้นะลูกค้าเซฟลูกใหม่เข้ามาได้อีกนะ
อันเดอร์มากค่ะ
แต่เปิดตลอดเลยนะรหัสเนี้ยเปิดเรื่อยๆเลยอะ
หรือไม่งั้นลูกค้ารอติดตามไลฟ์เดี๋ยวสองสามวันก็ทยอยเอาออกมาไลฟ์ให้เรื่อยๆนะคะ
อันนี้แก๊ปค่ะ
แก๊ปมา ฮูดป้ายเกาหลีศูนย์หกสองทีเหมือนเหลืออยู่แค่ไม่กี่ลูกมีอยู่
ศูนย์หกสอง
Uniqlo ค่ะลูกค้า
เช็คให้หน่อยเมื่อวานเหมือนเห็นอยู่แค่ไม่กี่ลูกแล้ว
พูดได้
อาดิดาสค่ะ
ถ้าไม่ใช่แบรนด์แบบ
ศูนย์หกสองทีของป้าย เค อาร์ใช่ไหมคะ
high-end ใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
เหลือแค่ลูกเดียว
ว้ายเหลือลูกเดียวแล้วเมื่อวานเหมือนเห็นอยู่สองสามลูกนะคะศูนย์หกสอง ที เค อาร์ เหลือลูกเดียวแล้วลูกค้า
Converse All Star
เอ
Converse จ้า
อเนี่ยออกฉ่ำลูกค้ากระสอบใหม่มาได้เลยนะ
เอช แอนด์เอ็ม
สามพันห้าร้อยบาทนะ
อุ้ย น่ารักมากปักน้อยๆตรงนี้ ลูกค้าทำไมหนูไม่พูดชื่อแบรนด์วันนั้นประมูลใช่ป่ะแล้วเจอพี่ดิ
อ๋อหนู
เล่นแล้ว
เพจปิวเลย
มีกุ๊ดด้วย
มีกู๊ดมีดิเพจ
มีกุ๊ดด้วยมี
โอ้
ปิวเลยวัน
ดิด้วย
ก็
นั้น
ใช่
เจอเข้าไป
หนูก็เลยให้น้องไม่พูดแบบว่าแบรนด์ high-end ใหญ่ๆนะ
sensitive เลย
เออ
แล้วเจอบ่อยช่วงนี้ เมื่อวานไม่เจอ
เพจเขา sensitive เราก็เครียดสิครับ <laughs> รออะไร
จับแต่กู อะไรก็กูนี่
แม่ พร้อมยังพี่พีค
อะไรจ๊ะ
ซีกี้
ดิก
เอ
ค่ะ
ออุ้ยสวย
แล้วก็
สวยนะ
ยูเอส Polo จ้า
เออมาสิ bodysuit เด็กไม่ได้เปิดนะแม่เมื่อวานปล่อย ซี เอฟ แบบว่างานจองหมดเกลี้ยงเลยมาแบบว่าลูกค้ารอกันเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวขอแบบคุยหาหัวให้ลูกค้าดูเลยนะ
<laughs> ลงไปคุยแล้วนะลูกค้า
นี่จียู
อืม
ยืดสีมีนะคะยืดสียังมีค่ะลูกค้าขาตัวนี้เป็นงานของคนโตนะลูกค้ามันจะเป็นสเวต
นี่
วิแบบนี้นี่เขาชอบกันมากเลย
Uniqlo แบบนี้สองสาม
กันยู
ใช่ใส่แบบว่า
ร้อย
เนี่ยหนูก็ชอบใส่แบบเนี้ย
เขาขายกันสองสามร้อยนะ
ทำงานหรือว่าแบบนั่งนั่งมอไซค์
ยอนอ
ราคาสูงนี่มาอีกแล้ว นี่ลูกค้าเห็นไหมออกฉ่ำตัวเนี้ย
อาดิดาสครับ
เออนะ ลูกค้ายังมีออกเรื่อยๆคือด้านล่างคือยังเหลือของเยอะยังเหลืออีกเยอะคุยขึ้นมาก็คือแบบว่ายังเจอน้องแบรนด์ออกนะคะอันนั้นอะไรอ่ะที่ นี
บีระบอง
่ เป็นไงล่ะ
ภาษาอังกฤษเขาชัดเจนจริง
<laughs> มีความแซวนะคะนี่งานสกรีนลูกค้า ตัวนี้นะ สามพันห้าร้อย ใครอยากได้ลูกใหม่แม่รับเลยจัดเลยนะเอาไปสักสองลูก เอาไปเซิร์ฟ เซิร์ฟสักสองลูก
Uniqlo collab กุชชี่ค่ะ
collab มางานแบบว่าโอ้ย
เฮ้ยตัวนี้เฟี้ยว
Uniqlo
สวย
มาก
ยูนี้ออกเยอะ
Uniqlo จ้า
นะคะลูกนี้ยูนี้ออกเยอะลูกค้าชอห้าห้านะใครจะรับ
อ่ะ เหลืออะไร
มีงานป้าย
แขนยาวใช่ไหม
เหลือสามศูนย์สี่ครับ
ลูกเดียว
กับ สองสามสอง
ป้ายหมีที่จัดโปรเหลืออยู่พันห้า
หมีสองสามสอง
สามศูนย์สี่คืออะไรอ๋อแจ็คเก็ตเด็ก
อ่า ใช่
เอาแจ็คเก็ตเด็กมา
งานเด็กมาต่ออ่ะน้องแพรโชว์ในราวให้หน่อย
ลืมเลย
ลูกค้าเดี๋ยวมีละงานถูกนะ ท้ายไลท์เป็นกระสอบถูกและงานโคตรสวย
โอ้ย
ลูกค้ารอเลยเดี๋ยวปล่อยให้
มา
ถูกมาก ราคาเดิมถูกแล้วจัดโปรถูกกว่าเดิม
วิงานเด็กตอนนี้ขายดีหลายตัวนะลูกค้า บอกเลย
งานเด็กวิ่งมาก
วิ่งแทบทุกตัว
หนูจะช็อกอะกะ อี ซี หกอะ
<laughs> ใช่ใช่อันนั้นอะ
สต็อกเกือบหกร้อยลูก ไม่ ประมาณแค่เดือนเดียวเนาะ
เดือนเดียว
ตอนนี้เหลือหกสิบแล้ว
ใช่หนูวันนั้นหนูนั่งเช็คหน้าไลฟ์หนูยังบอกลูกค้าว่าเหลือหกสิบเจ็ดสิบลูกไม่ได้เยอะนะลูกค้าหนูขายกันมาจากแบบห้าหกร้อยลูกอะ <laughs> ขายกันแบบไวมากแล้วเป็นอะไรที่ลูกค้าส่งรีวิวกลับมาเยอะมากตัวนั้นงานสวย
แล้วลูกค้าก็ทำไมตอบช้าอัตราการตอบกลับของเพจคือสองชั่วโมงสามสิบสี่นาที
<laughs> นะคะ มีอ่ะลูกค้าบอกว่าพี่สัสิพรบอกโอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่ขา
ลูกค้าค่ะ